สวัสดีค่ะแม่ดากกอกนะคะ
ในในมุมมองที่
เพิ่นได้แล้วเพิ่นนั่นน่ะ
มาดูลุงพลไลฟ์สดนะคะ
ขึ้นได้แล้วไปแล้วนะครับ
ที่ให้สังคมเข้าใจนะครับว่า
ยาย เอง
เอ๊ะทำไม
ได้จ้าช่างวันพี่น้องต้องเข้าใจกัน
ถ้าเกิดเราไม่ ถ้าเกิดผมเนี่ย ลุงพลเนี่ย นะครับ ไม่ออกมาพูดบ้างนะครับ
ดีแล้ว
เป็นไงนายแข็งยัง
มันก็จะเหมือนกับว่าเราแบบไปยอมรับในเรื่องที่เขากำลังพูดกำลังว่าถึงเรานะครับ
อีกสักหน่อยบ้าง ผมมั่นใจหน่อย
เพราะฉะนั้นมันมีเหตุนะครับมันมีเหตุให้เราต้องออกมาพูดบ้างนะครับ
นั่นนะอัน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 นั้นน่ะแซ่บเลยนะปลาลองปลาลองลุงลุงเอามาปลาลองกินแน่น่ะ
เพราะว่า
ขนมเจ้าเนี่ยจะเอาไปพุ้น
สิ่งที่ลุงพลพูดวันนี้ก็คือ
ระเบิด
เอามาปลาลองกินแน่
อ่ามันเป็นความ
ลุง
แซ่บ
รู้สึกนะครับของคนทุกคนนะครับ
พูดถึง
คนธรรมดานะครับ
ซีบแม่แซ่บ
ผมก็คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับมีอารมณ์
แซ่บเจ้ายังไม่ได้กินข้าว
เขาเฮ็ดอะไร
ความรู้สึกเหมือนกัน
เท
อันนั้นนะ
ไม่ต่างกันนะครับ
จ้า
ตามมาดิ
จ้าตอนแรกเขา
เพราะฉะนั้น
คนน่ะ
มา
สิ่งที่เราพูดนะครับ
ก็เต็มเฮือนคอยอยู่เดี๋ยวนี้นะ
จ้าจ้า
เออ
ถ้าเกิดมัน
เจ็ดคนโห
สามารถทำให้สังคมเข้าใจ
บ่
ใคร FC เหรอ
นะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในสิ่งที่เราพูด
เอฟซีดังยูทูบเบอร์เนี่ยเหรอ
นะลุงพลก็ต้องออกมาพูดนะครับต้องเข้าใจลุงพลนะครับว่า
อืมคุณเน่งก็ไปแล้วเมื่อกี้นี่
เอาที่แรกว่าจะไปหาเหมือนกันนะ
อ่า
พี่เน่งพี่เมย์ไปหาป้า
อ่าเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือบางเรื่องนะ
เออเต็มอยู่เฮือนค่ะ
จ้าจ้า
บางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเขาอาจจะเข้าใจในมุมมองที่มันคลาดเคลื่อนนะครับ
จ้าคลิปนี้ก็จบลงเพียงก่อนนะคะเดี๋ยวให้ป้าแตนมาตอนเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวมาจ้า
ก็เลยออกมาอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับ เรื่องกรณี อ่าการไปกินข้าวบ้านป้าถอนอย่างเงี้ยนะครับ ตอนไม่มีฝาไม่ไม่ไม่มีฝาบงฝาบ้านอะไรพูดประมาณเนี้ย
อ่ะป้าลองจะอยู่ต่อเดี๋ยวค่อยไปหาโทรศัพท์ค่อยกันเด้อ
นะครับ คำอันนี้ก็
จ้าเจ้าเฮิรนเจ้าเลยเดี๋ยวค่อยมาหา
ลุงพลก็เอาคำพูดของเขานั่นแหละครับ มาพูดนะครับมาอธิบายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการอธิบายนะครับ
เจ้ากินโลดอันอันอันทางหลังนะแซ่บ
นะ ผมอธิบายให้สังคมเข้าใจนะครับคนที่
มาแล้วค่ะ
จ้า
อาจจะเป็นคนที่ติดตามในช่องเขาน่ะเขาจะได้เข้าใจเออลุงพลก็เป็นคนแบบนี้เนาะเออเป็นแบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ
จ้าหอมหอม จ้า ทันเวลาพอดีเนาะ
ฮึ
เขาจะได้อ่า
มาแล้วบ่
อ่ากลับมาคิด
ซาแล้วว่ะ
นะกลับมาคิดในส่วนที่เออใช่จริงๆอย่างที่คนลุงพลพูดอะไรประมาณนี้นะครับ
นั่งนี่คือไว ครับได้ได้ได้
ลุงพลไม่ได้ไปหาเรื่องนะครับ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่เป็นการหาเรื่องนะครับ
ผมผมไม่
เป็นการท้านะครับ ไม่ได้หาเรื่องนะครับอืมก็ถ้าลูกผู้ชายพอก็ยังว่าครับนะไฟไฟนะครับ
ตอนแรก
ลูกน้อยลุงพลจัดไปสู้
ใครขึ้นนะไม่รู้
ไปแล้วว่า
ไม่รู้อะ
นะ
ยังมันเบิ่งอยู่
ครบชั่วโมงยังไปแล้วว่า
สองคู่นะครับสองคู่นะพี่ออด้วย
คู่เดียวก็พอละคู่เดียวก็พอแล้วแหละ
นะคู่พี่ออด้วย นะ
เอาไม่สู้คนเลย
ฮะ
เอาไม่สู้คนเลยคู่เดียวพอ
อ้าว
คู่เดียว
คนหมู่บ้านเดียวกันยังไงก็พึ่งพาอาศัยกันถูกต้องค่ะ
พี่พี่รัชนีบอกพี่อ๋อไม่สู้คน แต่พี่อ๋อน่ะใจเกินร้อยเด้อนะ
ถูกต้องแต่ว่าคนอื่นเข้ามาปดปั่นป่วนในบ้านกกอกก็ถ้าไม่ชอบใจก็ออกไป
พี่ออนะสู้คนแต่พี่ออไม่สู้เมีย นะ พี่อ๋อไม่สู้เมีย พี่ออนะสู้
เขา
แปด
คนแต่พี่ออไม่สู้เมีย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
แปดพันแปดพันสามร้อยแปดพันสามสิบเก้าท่านนะครับกดไลค์ให้ด้วย
ใช่ใช่ไหม อุ้ยไม่กล้าสู้เมีย
ลุงพลไม่ต้องเอาไรหรอกรวยแล้ว
นะครับ
เลิก
ครบชั่วโมงยังมาบอกครบชั่วโมงเราจะลง
เออครบ
เหยียบไปไหนเหยียบไปแล้ว
ดูดิดูดิปลาลองครบยัง
ไม่ครบก็เลิกมันได้แล้วค่อยจะขึ้นนี่
มีล้างแผ่นได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เราจะกินอะไรคน
ขออนุญาตยังไม่รับ
ปลาลอง
เหรอ
โทรศัพท์นะ
แล้วใช่ไหม
มาเหรอ
ค่อยจะขึ้น
ครับ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยจะพูดแทนจะไปนอนไป
เขาให้มีคนลงเราให้
โน่แล้ว
FC มาส่องปลาลอง
อ่ามี FC แจ้งมาบอกว่า
อ่าแตก
น้าต่ายจะมาเพราะลุงพล
แยกก็ พี่น้องไม่แตกแยกก็ดีแล้วถูกต้องพี่น้องรักกันค่ะ
มาเปิดใจ
เขารักกันเขาเห็นแล้ว เขาเห็นมันออกแสงแล้ว
สู้ๆครับ คุณมะละกอคนสวยนะครับ คุณนันทกรคุณนันชาแนลนะครับมอบกุหลาบมอบหัวใจให้นะครับนะครับ
ถ้า FC ลุงพลตัวจริงต้องดีใจและพี่น้องกับรักกันถูกต้อง
คุณมาไกลนะครับ บอกให้ใจเย็นๆครับผมครับ
ไอคนที่เม้มเข้ามานะไม่ใช่ของแท้ของเทียม
ลุงพลสู้ๆครับย่าชีสู้ๆครับ ขอบคุณครับมอบผีเสื้อให้ด้วยนะ
นะ
ป้าลอง
ครับ
เขา
ป้าลอง
อ่าคุณมะละกอคุณกาญจนานะครับ
ไม่ใช่ของจริงของเทียมเขาไม่ได้รักเราจริงจัง
คุณนันคุณอารีนะครับ
ถ้าเขารักเราเขาจะไม่มาเม้มมาพูดไม่ดี
อ่า แมงกะบี้ฟิล์มก็มาอุ้ย
ออกไป จะตัว
โอ้ยดินเบิด
ป้าลองแล้วนาเขาจะมาไหม
นะ
ฮะ
คุณแพทนะครับนะขาดสติ
แล้วนาเขาจะมาหาลุงไหม
ใคร
วสันบาอ๋อ
นาเขาจะมาหาลุงไหม
ขอชื่อช่องนะครับ
มามาค่อยจะพามา
ชื่อว่าขาดสติใช่ไหมอ๋อครับ
ยายนี่จะพามา
คน
ยายเขาจะมา
อืม
สวยนะครับ
ตอนเย็นใช่ไหมสวัสดีครับ
ตอนเย็นมืดๆอ่ะ
นะครับ นะ
อ๋อ มาเปิดใจใช่ไหม
เออมาเปิดใจกับอ่าป้าแตนและกับลุงพล
คุณสาวเลยนะครับคุณกอบัวนะครับอืมคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยครับนะครับ
อืม
ลุงโดนมาเยอะนะเข้าใจลุงครับผมนะคุณอุไรนะครับ
นาตาอยู่หน้าบ้านนั่นเดี๋ยวนี้
พี่น้องก็เห็นมาครับไมค์ไทสันต่อยกับโฮลิฟิวนะครับ
กัดหูพอดี
โอ้ย
ไว้
ต่อยกันจะ
ยุคแฮปปี้เบียดเลย
เออต่อยกันกี่ครั้งอ่ะ ไมค์ไทสันหมัดหนักเลยโฮลิฟิวก็ล็อก คุกวงในมันก็ล็อกหนีบแขนไว้
แล้วกัดหู
อ่าจะรอดูกี่โมงคะยาย
อ่ะ เข้าวงในล็อกหนีบแขนไว้แขนมาแขนโฮลิ่ฟิวแขนใหญ่กว่าไมค์ไทสันเลยมันดึงไว้
อา อ่า สี่ค่ำๆนะ
ดึงไปดึงมาก็เอาหูมาแนบเลยนะใกล้ปากก็งับเลยครับ
ก็เนี่ยนะ FC ก็ลุ้นอยากให้มาเด้อ
งับหูขาด
ขาดเลย
เราไม่ได้ว่าอะไร FC ของเรานะแต่แต่
อืม
FC ข้างที่กวนบอโทนะเออแมน
นะ ลุงพลทันอยู่เด้อโฮลิฟิวกับไมค์ไทสันน่ะคู่หยุดโลกตรงนั้นน่ะ
แน่นอนอยู่แล้วอะนะกระโดดกัดหูลุงพล
ฮะ
อ๋อได้
ว่าถ้าพูดไม่ฟังก็
โอ้ยงั้นขออนุญาตลงนะครับ
ก็จะกระโดด
เดี๋ยวจะโดนกัดหูนะครับ
เออ
อ่ะ
ค่อยนี่จะกระโดดกัดหูถ้าพูดไม่ฟัง
ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ปลาหมึกยุ้มนะ
ขออนุญาตลงนะครับ
ปลาหมึกยุ้มนะ
ขออนุญาตลงนะครับนะลุงพลก็ยังเป็นลุงพลคนเดิมนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
FC นะถ้าลงแล้วก็ถ่ายเทมาทางยายจำลองเด้ยายจะจัดหนักคนไหนมันไม่เข้าใจค่อยจะพูดให้ฟัง
เราจะสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ค่อยจะพูดให้ฟัง
เฮ้ย เฮ้ย
รถลามาสร้างอะไรแล้วค่อยจะพูดอืมลุงพลไม่ต้องไปพูดค่อยจะพูด
อืม อืม อืม
ค่อยรู้เออ
อืม อืม ครับ
ค่อยไปนะว่าใครจะไปเอารถชอกรถชนมันเป็นกรรมค่ะ
ค่ะ
กรรมก็ต้องสนองกรรม
กรรมถ้าถ้า
อย่าไปโทษคนอื่นค่ะ
ถ้าไม่อยากถ้าถ้าไม่อยากมีกรรมล่ะทำไง
เออ ถ้าไม่อยากมีกรรมก็ต้องแบ
ครับแบคือการให้อภัยใช่ไหม
แบ แบขอ แบขอพร
อ่ะแบคือการให้อภัย การปลดปล่อยการปล่อยวาง
เอา ก็ถูกแล้วยายพูดผิดตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ขอ
ขอพรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขาสิคะ
อ๋อครับครับ อ่าครับ
ไม่งั้นตื่นมาแล้วด่าแต่คน ไม่ใช่แต่บ้านกกอกนะชังรถชังทั่วโลกทั่วประเทศไทย
โอ้ยสร้างบา
สำหรับคอยแห่งสั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คอยบอกเลยคอยสั่ง
สวัสดีค่ะ
อืม